สุดท้าย ผมรู้แล้วอาจารย์นครินทร์กำลังจะไล่ผมลง จากเวทีเนี่ย บังเอิญเรื่องนี้ผมไม่ใช่ประจักษ์พยาน แต่คนที่เขียนไว้คืออาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช แล้วก็เป็นหนังสือหนังหามีการพิมพ์เผยแพร่น่าฟังและน่าสนใจมาก และขอผมไปคุยกับท่านผู้รู้ผู้เกี่ยวข้องท่านยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง เมื่อปี 2514 มีการยึดอำนาจ และเป็นการยึดอำนาจที่คณะผู้ยึดอำนาจ ยึดอำนาจไว้นานที่สุดในประเทศไทย ปกติยึดอำนาจแล้ว5 วัน 10 วันอย่างมาก1 เดือน 2 เดือน ก็จะคืนอำนาจแล้วก็มีรัฐธรรมนูญชั่วคราวแล้วก็มีนายก หลังจากนั้นก็ไปร่างรัฐธรรมนูญถาวรร่างเสร็จก็จะเลือกตั้งกระบวนการก็จะกลับมาผบ.สนธิท่านพูดของท่านเมื่อเช้า12 วันเนี่ยนะ ในอดีตก็เคยมี1 เดือน7 วัน 5 วันมีทั้งนั้น แต่การยึดอำนาจในปี 2014 นั้นคณะผู้ยึดอำนาจได้ยึดอำนาจข้ามปี ตั้งแต่ปี 14 จน 15 ผ่านไปจนกระทั่งจะปลายปี 15 ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีการคืนอำนาจ ครั้งนั้น คณะปฏิวัติ ก็เป็นคณะปฏิวัติมาตั้งแต่ปี 14 จนถึงปี 15 โดยหัวหน้าคณะปฏิวัติ แล้วก็ออกกฎหมายที่เรียกว่าประกาศของคณะปฏิวัติ เป็นครั้งแรกที่ปฏิวัติและมีประกาศของคณะปฏิวัติเดินหน้าไปถึงฉบับที่300กว่าเกือบ400เนี่ย ก็แสดงว่าออกทุกวันวันละฉบับ และการที่คณะปฏิวัติยึดอำนาจและออกกฎหมายเป็นประกาศของคณะปฏิวัติลงชื่อโดยหัวหน้าคณะปฏิวัติโดยไม่ได้ถวายให้พระมหากษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยเพราะถวายไม่ได้ เพราะว่าเป็นเรื่องของรัฐาธิปัตย์คณะปฏิวัติเขาใช้อำนาจของเขาเนี่ยกระเทือนพระราชอำนาจนะครับ การยึดอำนาจนั้นกระเทือนพระราชอำนาจนะครับ เพราะว่าแม้หลังจากนั้นมาอีกหลายปีประกาศเหล่านั้นก็ยังอยู่เนี่ย บางประกาศมาบอกเลยครับว่าถ้าจะต้องออกกฎหมายลูกต่อไปให้ออกเป็นพระราชกฤษฎีกา แล้วอยู่มาอยู่มามีการเลือกตั้งแต่ประกาศเหล่านั้นยังอยู่ แล้วรัฐบาลในเวลาต่อมาจำเป็นต้องออกพระราชกฤษฎีกาเนี่ย น่าละอายเหลือเกินเวลาที่ถวายร่างพระราชกฤษฎีกาขึ้นไปให้ทรงลงพระปรมาภิไธย แล้วในนั้นมีคำปรารภว่า อาศัยอำนาจตามความในประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าตราพระราชกฤษฎีกาดังต่อไปนี้ ถ้าโดยรูปแบบมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่โดยความเหมาะสมมันผะอืดผะอมนะ ที่ผมจะเรียนก็คือว่าวันเวลาจากปี 14 ถึงปี 15 ผ่านไปประกาศคณะปฏิวัติผ่านไป300กว่าฉบับ มีเสียงเรียกร้องเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่จะคืนอำนาจ วิธีคืนก็ง่ายๆก็ออกธรรมนูญการปกครอง แล้วคณะปฏิวัติก็เปลี่ยนมาเป็นนายกเสีย แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรร่างเสร็จก็จะเลือกตั้งเมื่อไหร่จะเสร็จก็ถ้าไม่นับหนึ่งแล้วเมื่อไหร่มันจะนับ10ปรากฏว่าไม่มีวี่แววขยับเขยื้อนในเรื่องนี้ ในที่สุดวันหนึ่ง ในเดือนกันยายนปี 2515 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หัวหน้าคณะปฏิวัติเข้าเฝ้า แล้วรับสั่งปรารภว่า เนื่องจากปีนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ใหญ่ ทรงบรรลุนิติภาวะ ตามโบราณราชประเพณีสมควรจะสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ใหญ่ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ตามประเพณี ท่านหัวหน้าคณะปฏิวัติมีความเห็นอย่างไร หัวหน้าคณะปฏิวัติก็กราบบังคมโอ้ยดีพะยะค่ะถูกต้องแล้วเหมาะสม รับสั่งถามว่าแล้วใครเป็นคนตั้ง หัวหน้าคณะปฏิวัติกราบบังคมทูลว่าก็มีพระราชโองการแต่งตั้งและมีพระราชพิธีใหญ่โต รับสั่งถามว่าไอ้ตั้งแต่ฉันตั้งแต่เวลาตั้งเนี่ยใครเป็นคนลงนามรับสนอง หัวหน้าคณะปฏิวัติบอกข้าพเจ้ายินดีทุกประการไม่มีปัญหาเลยเรื่องรับสนอง รับสั่งถามว่าแล้วท่านหัวหน้าคณะปฏิวัติจะรับสนองในฐานะอะไร หัวหน้าคณะปฏิวัติบอกว่าก็ข้าพเจ้ามีตำแหน่งเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติ รับสั่งว่าวันนี้คงไม่เป็นไรถ้าไปหลายปีใครเอาเอกสารนั้นมาดู ก็จะต้องเกิดความรู้สึกสะท้อนใจว่าเป็นการสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชโดยหัวหน้าคณะปฏิวัติรับสนอง แค่นี้พอแล้ว หัวหน้าคณะปฏิวัติกลับออกมาก็ได้คิด สั่งให้มีการร่างธรรมนูญการปกครองขึ้นทันทีและเสร็จใน7 วันนะ แล้วนำไปถวายและพอมีธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักรท่านก็เปลี่ยนจากหัวหน้าคณะปฏิวัติมาเป็นนายกรัฐมนตรี หลังจากนั้นก็เข้าสู่การพระราชพิธี เพราะฉะนั้นประกาศสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารจึงลงนามรับสนองพระบรมราชโองการโดยนายกรัฐมนตรีคนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ของประเทศไทย ก็งดงามพอสมควร นี่คือความแนบเนียน ความเนียนของการแก้ปัญหาทั้งหมด แล้วต่อจากนั้นกระบวนการต่างๆก็เดินหน้าเพราะมีฉบับชั่วคราวเสร็จก็ต้องมีฉบับถาวร จะชั่วคราวคาอยู่12 ปีได้ไง